เป็นต้นมะก่องข้าว ต้นแรกที่เห็นในนิวยอร์กซิตี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงหนึ่งนะ ไม่ร้องซะละ มันจะมีกาตัวหนึ่งค่ะเกาะอยู่ตรงหลอดไฟ เสียงร้องตลกตลก ต้นมะก่องข้าวเนี่ยค่ะเป็นยานะคะ เป็นยาเลยแหละที่เคย ที่เคยพูดสรรพคุณของต้นมะก่องข้าวเนี่ยค่ะ แต่ที่จำได้ ที่จำได้แม่นเลยนั้นคือ ลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ โดยให้เอา ให้เก็บใบนะคะไปต้ม หลายคนคงรู้จักต้นมะก่องข้าวสมัยเด็กๆเนี่ย จะเก็บ จะเก็บลูกขนาดเนี้ย สอง สองลูกแล้วก็เอาไปประกบกันหมายถึงว่าเอาส่วนบนเนี่ยค่ะประกบกัน อุ้ยนี่ฝักแก่น่าเก็บไปปลูกมาก น่าเก็บไปให้พี่ที่เดินป่าด้วยกันปลูก เอาไว้ว่างๆถึงจะเดินมาตรงนี้อีก มีสองต้นค่ะ นั่นน่ะ สรรพคุณของรากนั้นก็เป็นยาเหมือนกันเคยทำวิดีโอแล้วค่ะเกี่ยวกับสรรพคุณของมะก่องข้าวน่ะ แต่ว่าจำไม่ได้ค่ะแต่ที่จำได้ได้ ไม่ลืมคือ ลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแต่ว่าจะต้องเก็บใบนะคะเก็บใบเข้าไปต้มดื่มต้มเป็นน้ำชาดื่มเลยค่ะมันจะลดน้ำตาลในเลือด อืม ยังเคยแกะฝักอ่อนกินเลยมันจะเป็นเม็ดอยู่ข้างในค่ะหลายคนรู้จักอืม มาเจอดูสินะ <laughs> กาตัวนั้นยังร้องอยู่ จะเก็บเม็ดเนี่ยค่ะไปไปฝากพี่เขา เพราะกลัวกลัวคนมาถอนทิ้ง นะกายังร้องอยู่ นี่ค่ะ ถุงมือนี้มันมีลาเทค ลูกสาวคนเล็กนะคะ เขาซื้อมาแล้วทางโรงเรียนไม่ให้ใช้เป็นคนที่แพ้ เป็นคนที่แพ้ลาเทคของถุงมือเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะรู้เพราะเขาจะถามว่าเราแพ้อะไรเริ่มแล้วค่ะเริ่มคันแล้วเนี่ยลองเอามาใส่ดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะคันไหมโอ้โหคันจริงๆ นี่ เก็บ เก็บฝักแก่ มันจะเป็นเม็ดเอาไปให้พี่คนนั้นนะคะปลูกเพราะว่าพี่โอ้ ทำหล่นซะละโอ้อันนี้ไม่ได้ค่ะหล่นลงไปไหนก็ไม่รู้ อุ้ยนี่นี่ โอ้ยไม่เห็นแล้ว โหดูตาค่ะตา เก็บสาม สามฝักหล่นหายไปสอง เนี่ยค่ะเหลืออยู่เท่านี้ เดี๋ยวต้องต้องหา ต้นนี้ทนหนาวได้แน่นอน เพราะว่าไม่มีใครปลูกค่ะ เขาเกิดของเขาเอง เก็บฝักตรงนี้อ๋อเจอแล้วหล่นอยู่ที่พื้น นี่ เอาไปให้พี่เขาปลูก แล้วก็ไว้เก็บใบไปต้มชา ไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ มันลองเข้าเปิดเข้าไปนะคะ เปิดเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พิมพ์คำว่าสรรพคุณของ มะก่องต้นมะก่องข้าว มันก็จะมีรายละเอียดเลยค่ะ เนี่ยส่วนใบเนี่ยค่ะ เนี่ย เคยเจอตอนไปฟาร์มที่ว่ามีมีฟาร์มที่ให้คนไปเก็บพริกมะเขือถั่วโอ้ยสารพัดอย่างนะคะ เจอมะก่องข้าวเยอะมากเลย อันนี้เป็นมะเขือคืน โอ้เมื่อกี้ลืมไปดูมะเขือคืน แต่ไม่มีลูกยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ค่ะ ไหนอะ ไม่มีไม่มีช่อเลย เนี่ยเขายังเล็กอยู่ ยังเป็นต้นอ่อนๆไม่ได้กินหรอกค่ะต้นเนี้ย คงออกลูกไม่ทันหนาวจะมาก่อน อันนี้เป็นลิ้นปี่ฝรั่ง มันไม่อร่อยเหมือนลิ้นปี่บ้านเรา อันนี้ก็ใช่ค่ะ มีแต่หญ้าทั้งนั้น โอ้ดีใจนะ มาเจอมะก่องข้าวเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าหากเดิน ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเจอนั่นเจอนี่ค่ะ นี่เป็นสะระแหน่โหงามแล้วนะเนี่ย ที่ว่าร้านอาหารเขาเอามาปลูกไว้นะคะ สีเหลืองสวยดี ส่วนพริก โตไม่ทันหรอกค่ะ <laughs> ไปนั่งกิน ไปนั่งกินอวดอยู่ตรงนั้น <sighs> เดี๋ยวพอกินเสร็จเขาก็จะปีนมาเก็บตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นทานตะวันลูกดอกเล็กๆ แสดงว่าเม็ดเยอะค่ะ ดอกเล็กๆแต่เม็ดเยอะ นั่งกินโชว์ โชว์ออฟ กระรอก หางสวยนะนั่นนะคะ น้อยอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่เก้าโมง เกือบเก้าโมงแล้วค่ะ มองเห็นพระจันทร์นะ เมฆไม่มีแล้วค่ะวันนี้ ตอนนี้เมฆหายไปหมดแล้ว สายๆค่ะคนจะเยอะ เขาจะเอาผ้ามาปูนั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เต็มเลย แล้วก็อยู่ตรงใต้ป้ายนั้นนะคะ ทุกจุดที่เป็นสนาม คนเขาจะเอาผ้ามาปูนั่ง เพราะว่าอีกไม่นานโอกาสแบบนี้มันไม่มี เขาเรียกว่า Northern Bay มัน มันเป็นใบที่มีกลิ่นหอมมากๆค่ะ หักไปเป็นกิ่งๆ แล้วก็เอาไปไว้ในบ้านค่ะ มัดเป็นช่อๆ แขวนเอาไว้ ห้อยหัวลง กลิ่นหอมมากเลย ยิ่งขยี้ยิ่งหอมเนี่ย หอมจริงๆ อืม หอม เป็น โอ้โฮ หอมมากๆ หอมจริงๆ ถ้าใครเจอฮะ เก็บมานะ มันหอมจริงๆเลยค่ะ อ๋อ ลืมไปเลยนะเนี่ย ว่ามันจะมาเก็บเม็ดเขาลืมไปเลย เม็ดนี้ยิ่งมีกลิ่นหอมค่ะ แข็งเหมือนกับพริกไทยเลย อื้อฮือ กลิ่นหอมมากเลย ที่เม็ดเขาอะค่ะ ก็คงพาเดินชม อะไรต่างๆรอบอพาร์ตเมนต์เท่านี้นะคะ ช่วงนี้มันจะไม่มีพืชผัก พี่ก้อน <laughs> เขาเดินหากระรอกค่ะ มันจะไม่มีพืชผักให้เก็บ มันจะไม่เหมือนกับในช่วงสปริงหรือช่วงใบไม้ผลินะคะ พอเดินไปตรงที่มีภูเขา เขาก็ถอนทิ้ง เขาจะถอนทิ้งเลยค่ะ ตอนที่เห็นเยอะๆช่วงนั้นน่ะไม่ได้ไปเก็บ ไม่ได้ว่างลงมาเก็บค่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก อุ๊ยคอยดูนะ คอยดูนะคะ เขาจะ เขาจะไปเก็บดอกทานตะวัน ไม่เชื่อก็คอยดู แล้วไม่ไปเก็บล่ะ ฮัลโหล กระรอก ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ สวัสดีค่ะ ปวดเข่านั่งทางออกไปสวนหย่อม แต่เขาห้ามเอาหมาออกไปค่ะ ก็เลยออกไปไม่ได้ ตรงนั้นบรรยากาศดีดีค่ะ ไปนั่งมันจะมีม้าไม้ให้นั่งค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ